Happy Birthday อาจารย์โบนะครับก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นะครับ อาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดี คอยอบรม คอยตักเตือน พวกเราวันเกิดปีนี้ก็ขอให้อาจารย์โบ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดหมายสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะการรับใช้ก็ขอพระเจ้าทรงยกชูนะครับก็ขอพระเจ้าอยู่ด้วย ดูแลอาจารย์โบ แล้วก็อาจารย์สิทธิ์ด้วยนะครับขอให้ครอบครัวอาจารย์ ได้ถูกยกขึ้นทะยานขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้าเป็นอย่างมากนะครับก็ Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday อาจารย์โบนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรให้อาจารย์นั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะคะ และก็คิดหวังสิ่งใดสิ่งที่อธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าในปีนี้ขอให้สำเร็จ เกิดผล อย่างทวีคูณนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์โบค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์โบนะคะ ที่เป็นที่รักของพิมพ์และคณะผู้นำสมาชิกที่อยู่ในคริสตจักรความหวังชลบุรี ทั้งรอบนอกและในตัวเมืองนะคะ ปีนี้ขอ ให้พระเจ้าอวยพรเสริมเรี่ยวแรงกำลังอาจารย์นะคะ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในงานรับใช้ของพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพร หน้าที่การงานของท่านอาจารย์โบและครอบครัวนะคะ ให้ธุรกิจการงานของท่านสูงขึ้นทางเดียว และงานรับใช้ก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายที่ท่านอาจารย์คาดหวังกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกคนได้รับการสร้างและตอบสนอง ในงานรับใช้เติบโตเป็นทีมงานของพระเจ้า ทีมงานของท่านอาจารย์ อย่างเข้มแข็งนะคะในปีนี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะอาจารย์โบ หนูขอเป็นตัวแทนของพี่น้องพัทยา ที่จะกล่าวคำอวยพร ถ้านึกถึงอาจารย์โบจะนึกถึงภาพของ ดอกกล้วยไม้ ซึ่งดอกกล้วยไม้จะมีความ สง่างามอยู่ในตัว มีความมั่งคั่ง มีความรัก ซึ่งอาจารย์เป็นแบบนั้น อาจารย์มีความรัก ที่ห่วงใยแกะฝูงแกะของพระเจ้า อาจารย์มีความมั่งคั่ง มั่งคั่งทาง กาย และมั่งคั่งทางใจ และไม่เป็นเพียงแค่นั้น อาจารย์ยังเป็นผู้หญิงที่ สง่างาม เป็นแบบอย่างทำให้ลูกแกะ อย่างตัวหนูเองก็ประทับใจและอยาก เรียนลอกเลียนเป็นแบบอย่าง ก็ปีนี้นะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรอาจารย์ ทุกความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานขอพระเจ้ายกชูที่จะเป็นนักธุรกิจหญิงที่โดดเด่นมากในภาคตะวันออก ก็ขอพระเจ้าทรงยกชูสูงขึ้นทางเดียว ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะคะ ทุกเป้าหมายทุกความตั้งใจที่อาจารย์ได้คาดหวังไว้กับพระเจ้า เป้าหมายนิมิต 500 คน ขอปีนี้สำเร็จนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โบ สุขสันต์วันเกิดนะคะอาจารย์ วันคล้ายวันเกิดปีนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เห็นพระเจ้ายกชูทั้งการงาน ทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายโลก เห็นพระเจ้านั้นทรงนำในทุกๆเรื่องนะคะ และขอพระเจ้าทรงรับรองให้อาจารย์จับต้องสิ่งใด เห็นการอวยพร เห็นการรับรองที่มาจากพระเจ้า ให้อาจารย์มีกำลังในพระเจ้าเสมอนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์ค่ะ